Come si chiama? Ma come si chiama?
Questa è tua.
โอเค ย่ากำลังทำเนื้อหมู ชุบแป้ง เออชุบไอ้ไข่ แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปัง อร่อยอยู่นะแบบเนี้ย ใส่ชีสผง ใส่เกลือ
Va bene?
Sì โอเค โอเค แค่นั้นเลยเพื่อนๆอิตาลีเขาก็ปรุงง่ายๆ แต่อร่อย มีรสชาติอยู่ดี ลองทำตามนะเพื่อนๆ ไข่ ชีส เกลือ เนื้อหมู แล้วก็ così così ทำแบบเนี้ย ที่ย่าทำเอาไว้ทอด อิตาลีก็มีอาหารเยอะอยู่นะ กินก่อน ก็มีอาหารรองท้อง <laughs> กินทั้งวันวันอาทิตย์ <laughs> อร่อย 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 Buoni, buoni.